เอา
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยมวลไม้ รักสมัครคี ไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติ ตลอดประเทศไทยทวีมีไทยชโย
เขาบ่กดนี่ ถ้าเขากดนี่หน่อยนึงมันก็เข้าได้ง่ายบ่ครับ มันสิมีนี่เห็นบ่ครับมันสิมีข้างในอยู่นี่เป็นไอ้สปริง เวลาเขาดึงออกไปมันสิเด้ง มันสิดีดของมันออกเอง โดยอัตโนมัติ แต่ถ้าว่านี่บ่เฮ็ดจังไดก็นี่บ่ได้คือจัง save นี่แหละครับเขา save ไปแล้ว จริงๆคือเฮาไอ้เบิ่ง
ปฏิบัติเขาก็ปฏิบัติเขาก็เอาปืนมาเลยแบบที่นี่ มาเล่งจัดทานอนให้สบายพลิกคิงพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วแต่ท่าถนัดของไผของมันนะครับ หายใจเข้าหายใจออกนะครับ เพิ่มเติมไม่ได้สิยิ่งนะครับ การกำหนดลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆแล้วก็ผ่อนออกให้หมด หายใจเข้าลึกๆแล้วก็ผ่อนออกครึ่งหนึ่ง ปลายกระบอกปืนมันยังสิบ่ดิ้น อันนี้ความเข้าใจง่ายๆยังที่เอาครับเนี่ยมึง หายใจเข้าไปบอกปืนจะขึ้นสูง หายใจออกไปก็บอกปืนลงข้างล่าง มันจะขึ้นสูงจังสิ เพราะนั้นเขาเอ่นว่าการกำหนดลมหายใจเขาก็หายใจเขาลึกเขาก็ ครับปลายขาจะพร้อมเนี่ย เฮ็ดเป็นเส้นขนานตรงไปทางหน้าจังสิ ให้ยิ่งในกรอบของเจ้าของอย่างยิ่งสเปซสปะ
ซูมได้บ่ครับนี่ ซูมไปทางพุ่นครับ
เป้าไผเป้ามันครับ
นั่นล่ะคือครู่มันบอกเป้าไผเป้ามันบ่แม่นลังคนนอนลงไปแล้ว
เสื้อเหลือง กล้องซูมฮอดอยู่
นี่คือขีดห้ามไกลก็คือยิงบ่ได้เห็นไหมครับก็คืออย่างที่นี่เขาใส่นิ้วโป้ เขาใส่นิ้วโป้ผลักมา
คอยยิงจังนัดพี่
ครับ ผลักมาครับแต่เวลาเปิดห้ามไกลให้ใช้นิ้วชี้
นัด
ให้มันจำเป็น
จะได้เพิ่นฝึกท่าหยังไปไหนแล้วครับ
กำลังหัน คือเก่านะครับยกปืนขึ้นมา เอาสิไปในทิศทางของ ทางขวานะครับทางขวา นะครับกลับหลัง อันนะครับ ตึง ตึงนะครับค้างไว้ ออกไป สองค้างไว้นะครับค้างไว้
ซ้ายขวาซ้ายอันนี้ ซ้ายขวาซ้าย ดิดแล้วก็จะมาตบข้างขานับหนึ่ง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  ต่อไปก็โยนปืนใส่ลักษณะโยนปืน
ใส่ขึ้นครับใช้กันใส่
นะ หรือว่าสายปืน
ขึ้น
ถ้าสายมันจะติดนี่เขา
ใส่มือเนี่ยครับ
โยนสิขึ้นมาเนี่ยเข้าใจปะ
ใส่มือซ้ายใส่มือซ้ายโยนขึ้นไป
นับ สองนับ ปืนมัน ทวนก่อนยืนเตรียมยิง เอากันหนึ่ง สอง ระบาดเลย โอเคปะ อาทาย
พร้อม ขวาพร้อม แนวยิงระวัง พร้อมแล้วเริ่มยิง ใจเย็นบ่ต้องย่านหยัง อีกเอาขึ้นอีก จะไปจับยังไงละ ใจเย็น เอายิงเลย เปิดเอาไล่ ไหม เอาลูกไม่ใส่ให้ เอาไล่